ครับ ก็มาพูดถึงเรื่องเอ่อทำทำกราฟพาย สาม ดี นะครับ โดย Business Intelligence นะครับ คลิกไปที่ Business Intelligence นะครับ แล้วก็คลิก ดับเบิลคลิกไปที่ Business Intelligence นะครับ คลิกที่ระบบขายนะครับ ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขายครับ เราจะเปลี่ยนวันที่นะครับ เป็นวันที่เดือนวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีห้าสองนะครับ เดือนหนึ่งปีสองห้าห้าสอง ส่วนนี้ก็สิ้นปีนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองห้าห้าสองนะครับ เสร็จแล้วคลิกโอเคนะครับ รอเครื่องมันรันแป๊บหนึ่งนะครับ อืม วิเคราะห์การขาย ครับ ก็รันเสร็จแล้วเราก็คลิกตรงไอคอนข้างล่างเลยนะครับ ที่เป็นรูปวงกลม สามส่วนนะครับ เอ่อ เราจะเอาแค่มูลค่าก่อนแวตกับ กับ เอ่อ ชื่อสินค้าเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นเราเอาออกหมดเลยครับ เราก็เอาวันที่ออกนะครับ คลิกที่วันที่ย้ายไปข้างบน แล้วก็ปล่อยครับ คลิกที่ชื่อย่อสินค้า ลากไปข้างบน ปล่อยครับ คลิกไปที่มูลค่าหลังหักส่วนลด ลากไปบน แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะเหลือสองส่วนนะครับ เป็นมูลค่าก่อนแวตกับชื่อสินค้านะครับ เสร็จแล้วเราจะทำรูปกราฟพาย สาม ดี นะครับ เราก็คลิกไปที่ main menu ลากไปที่ main menu นะครับ แล้วก็คลิกที่รูปรูปวงกลมนะครับ คลิกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ show chart นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น เอ่อ เปลี่ยนชื่อเป็น ก็ <coughs> หัวข้อก็ระบุหัวข้อเป็นกราฟยอดขายสินค้าปี สองห้าห้าสอง นะครับ พิมพ์กราฟ กราฟยอดขายสินค้า ปี สองห้าห้าสอง ครับ แล้วก็เปลี่ยน ชนิดกราฟนะครับ จาก bar graph เป็น pie graph pie pie สาม ดี กราฟนะครับ แล้วเปลี่ยนตรง field ตรง field หลักนะครับ จากชื่อสาขาเป็น เป็นชื่อสินค้านะครับ มันเป็น แกน x นะครับ แสดงแกน x ส่วนที่แสดงแกน y มันก็คือ มูลค่าก่อนแวตนะครับ มันก็คือตัวเลขที่แสดงไว้ครับ คลิกโอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็ กราฟก็จะโผล่มานะครับ เราก็ เราต้องการให้มันแสดงกราฟแยกส่วนนะครับ เราก็คลิกไปที่คุณสมบัติกราฟนะครับ แล้วก็คลิกที่เป็นเครื่องหมายลงนะครับ ตรงปรับแต่งค่าครับ เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ช่อง export point ครับ จาก none เป็น all นะครับ มันจะแยกส่วนแล้วนะครับ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างนะครับ พอได้กราฟเสร็จนะครับ ได้กราฟเสร็จเราก็ต้องการที่จะ export ไฟล์นะครับ export ไฟล์เนี่ย เราก็ สามารถ export ไฟล์ได้ครับ คลิกที่ main menu นะครับ เพื่อส่งไฟล์ไปที่ เซฟไฟล์ที่ต้องการนะครับ กดเอ่อกดกดรูปวงกลมนะครับ รูปวงกลม แล้วก็ ไปที่ export นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ image นะครับ ลากไปที่ image มันจะขึ้นเป็นไฟล์นามสกุลต่างๆ เราก็เลือก ไฟล์นามสกุล เจ พี จี นะครับ เราก็ส่งไป เราต้องการเซฟที่ไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับ อย่างกรณีนี้ผมจะเซฟที่ ได C Smartbiz ที่ได C Smartbiz ที่ผม จะเซฟไว้นะครับผมตั้งชื่อเป็น บี ไอ เอส โอ ศูนย์หนึ่ง นะครับ กดเซฟ จึ๊ก ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ ผมกด yes นะครับ ต้องการดูว่าสิ่งที่เราเซฟไปมันเป็นไฟล์แบบไหน ก็นี่เป็นไฟล์ที่ลักษณะที่เราเซฟ export ไฟล์ไปที่ที่อยู่ที่เราต้องการนะครับ เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำกราฟ Pie ทรี ดี แล้วก็ export ไฟล์ export ไฟล์รูปรูปแบบการรายงานในในรูปของ Pie ทรี ดี นะครับ